แผงคอยล์ร้อนแอร์ Seat ซีนอนคันนี้ เคยรั่วมาก่อน มีการใช้คาถามหาอุดตรงนี้ จุดที่1จุดที่2ล่าสุดมันรั่วอยู่แถวนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็คงจะต้องใช้คาถาเดียวกัน มาจัดการ เดี๋ยวไปอัดลมจุ่มน้ำแล้วก็จะรู้กันว่าอยู่ตรงไหน แถวนี้แน่นอนกลางๆนี่แหละ อันนี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมองเห็นคาถามหาอุด ข้างหน้ามองไม่เห็นฮะ เขาอาจจะข้างหลังอย่างเดียว ตอนแรกดูจากข้างหน้าเหมือนไม่เคยรั่วมาก่อน ตรงนี้ อันนี้ด้านหน้า หวังว่าจะมีแค่จุดนี้จุดเดียวที่เห็นก็ตอนใช้งานก็ตอนอยู่บนรถก็ตรงนี้เลยแหละ ที่มันจะเชอะเยิ้มไปข้างหน้า แต่เดี๋ยวเราก็จะใช้คาถามหาอุดเหมือนกับเขา ต้องอุดข้างหลังเหมือนกัน แต่ถ้ายังไม่อยู่ก็ต้องข้างหน้าด้วย เดี๋ยวรู้กัน เพิ่งจะเจอจุดรั่วซึมครับ ตรงจุดนี้แน่นอน
เออ ค่ะก็
กลางตรงนี้เลยครับ
น่าจะ
จุดศูนย์กลาง
โอเคเนาะ
ของความน่าสงสัย
ว่า ก็เข้าใจตรงกันเนาะ
เขาบอกให้เปลี่ยนอย่างเดียวนะครับแต่ผมจะโปะด้วยมหาอุดหรืออีพ็อกซี่
แล้วก็อยากให้ทุกคนตั้งใจทำงานอย่างที่เคยทำเหมือนเดิม น่าจะโอเคก็
แบบที่
แยกย้ายกันไปทำงานเลย
เคยมีการอุดมาแล้ว2จุด นะครับ นี่ครับ2จุดตรงนี้ ข้างบนกับข้างล่างนี่ครับ2จุดแรกอยู่มาแล้ว จุดนี้เป็นจุดที่3เอาอยู่แน่นอน โดยวิธีการเดียวกันนี่แหละ <laughs> จุดนี้แหละครับ จุดนี้ไม่เหมือนจุดอื่น สีต่างจากเขาอยู่จุดเดียว แล้วอยู่ตรงกลาง บริเวณที่มันเยิ้มอยู่แล้วด้วย มันคอมออกมา ชัวร์จุดนี้แน่นอน อุดเข้าไปมหาอุด เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาถ่ายให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้คือจุดศูนย์กลาง แต่เป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า ของแผง ดูข้างหลังเพราะจุดที่เจอรอยรั่วแน่ชัดอยู่ข้างหลัง แต่ข้างหน้าก็โปะไว้เพื่อให้มันเกาะได้ทั่วถึงเหนียวแน่นยิ่งขึ้น นะครับ จุดที่รั่วนี่มันจะอยู่ตรง กลางท่อนี่ ครับ ก็คือตรงนี้ก็คือโปะลงไปแล้ว โปะยัดอีพ็อกซี่ใส่ลงไปด้านใน ส่วนที่นูนๆอยู่ข้างบนเนี่ย อันนี้รอบสองนะครับ แต่มันจะหนาไปหน่อยรู้สึกว่า ทิ้งไว้คืนนึงแล้วยัง ผิวยังหนึบนิดนึงอยู่ก็คือยังไม่แข็งสนิทก็อาจจะต้องทิ้งไว้อีก 2-3 วัน นะครับ เพื่อความแน่ใจ ทิ้งไว้สัก 2-3 วันน่าจะแข็งตัวดีขึ้น นะครับ ผ่าน3 วันก็น่าจะใช้งานได้ดีละ เพราะว่าตอนรั่วซึมนี่มันรั่วซึมแบบเป็นตามดที่น้อยมาก นะครับ เติมน้ำยาคอมแอร์นี่อยู่ได้เป็นอาทิตย์ ไม่ได้มีพุ่งอะไรออกมาให้เห็นตอนอัดลมดูก็ไม่มีฟองปุดๆก็คือมันเล็กมาก เล็กจนคิดว่าอีพ็อกซี่ขนาดนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ มารอดูกัน หากติดตั้งบนรถแล้วจะเป็นยังไง ยังไงมันก็ต้องดีกว่าไม่ทำอะไรเลยแน่นอน ขนาดไม่ทำอะไรเลยยังอยู่ได้เป็นอาทิตย์นะครับ โปะแบบนี้คิดว่าจะอยู่ได้ยาวถาวร แน่นอน ครับผม นี่เราก็มาตากแดดทิ้งไว้ เพื่อให้อีพ็อกซี่ที่โปะตรงรอยรั่วเนี่ยมันให้มันแข็งแห้งสนิทนะครับ เราก็จะพร้อมใช้งานน่าจะตากแดดได้อีกสักวันสองวันนะครับ น่าจะโอเค